สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยพารวยมื้อนี้แม่น้อยพารวยก็ได้กลับมาวัดบ้านคอนเลียบอีกเนาะค่ะ ซึ่งงวดวันที่สิบหกเลขพระอาจารย์เพิ่นกับเขาเนาะค่ะ เพิ่นนั่งเอาอยู่ต้นโพธิ์ใหญ่นี่วังมือวันเพ็ญมือลอยกระทงนะพระอาจารย์ก็นั่งเอาอีกแล้วเนาะค่ะแอดก็เลยมาตามเบิงตัวเลขของพระอาจารย์ว่ามือวันพระใหญ่พระอาจารย์นั่งเอาใดตัวใดเฮาก็มาไปเบิงไปชมนำกันเนาะค่ะ
มา
เพิ่นมาแต่สกล
มาเห็นแล้ว คือจังเพิ่นเว้าไว้หมดต้นโพธิ์ใหญ่ก็อยู่นี่
แม่นต้นโพธิ์ใหญ่ปู่ชีปะขาว
โอ
โอ้ต้
โอ
้
นผู้ใหญ่ปู่ชีปะขาวพร้อมมัน
้
แม่น
บอกครับเพิ่นบอก
แม่น
โอ้เกิดปาฏิหาริย์อย่างใหญ่ตัวนี้เนาะอาจารย์เนาะ
แล้ววัดนี้ก็สิได้สร้างสำเร็จ
โอ้สาธุ
อืม
เดือนสี่มีนเดือนมีนากับเดือนเมษาวัดนี่สิแตกนะเราบอก
สาธุ
โอ
โอ
โอ้
้
้
แสดงว่าพี่น้องสิมีโชคมีลาภ
มีนาเมษา
แม่น
อย่างใหญ่ตัวนี้มีหน้าเมษานี่
สิเข้าปังปังตัวนี้
แม่น เราก็เราก็ปล่อยเลขให้ตัวเดียวกันซะมึงหั่น
บ่
ถ่ายรูปให้เราเบิ่งหั่นถูกแล้วของเราตัวเดียวกัน
โอ้เพิ่นผู้เพิ่นมาอั่นบ่ครับ
แม่นแม่นแต่เพิ่นบ่ติดต่อกับไผเด้
โอ้ครับครับ
เว้าก็บ่เว้าเพิ่นปิดวาจาแค่เพิ่นแค่พิมพ์ ไลน์
ครับ
นี่ๆๆกับโยมแม่นี่เพิ่นก็บ่
อืม
อืม
เคยเห็นหน้ากัน
จ้ะ
แต่เพิ่นสั่งมาได้จั่งใดสั่งมานี่ให้มาหาพระองค์นี้ให้ได้ก็งงคือกันลูกฟังแล้วก็งงกันก็บ่รู้จักกัน
โอ้ก็ งงเลยเนาะอาจารย์เนาะว่าสิว่า
งงด้วยเฮาก็บ่มีวิชาอาคมหยังเนาะ
<laughs> ครับ
แต่เพิ่นมาแห่งมาอยู่ในตัวเฮานี่แหละเพิ่นว่า
อืม
อยู่ในร่างอยู่ในตัวเฮานี่แหละบ่บ่บ่มีวิชาอาคมหยังเนาะ
เพิ่นสิซอยได้ติ
แม่นว่าเพิ่นสิช่วยได้ว่าซั่นเอาต้องให้รดน้ำมนต์ให้เด็กน้อยให้ได้ว่าซั่น
ค่ะ
ก็เลยสวดชยันโตรดน้ำมนต์ให้ว่าซั่น
โอ้ โอ้เพิ่นบอกให้ให้รดน้ำมนต์ให้เด็กน้อย
แม่น บ่ให้ผู้ใดรดให้ให้พระองค์นี้ผู้เดียวว่าซั่น
โอ้ครับ
ค่ะ
เว้าฟังเพิ่นเว้าเพิ่นก็พากันงงไปเบิดนี่ก็งงคือกัน
โอ้ก็เป็นเรื่องที่แปลกที่มหัศจรรย์แน่นอนอาจารย์เนาะ
แปลก เพิ่นอยู่กรุงเทพเพิ่นสิเห็นวัดเฮาได้จั่งใดรู้ฮอดว่าบ้านคอนเลียบ
โอ้
เอ้ารู้ฮอดว่าบัดบัดบ้านคอนเลียบแปลกแล้วก็มีต้นโพธิ์ใหญ่มีปู่ชีปะขาวพร้อมเพิ่นบอก
เพิ่นว่านะ
โอ
เพิ่นว่าเพิ่นบ้อกให้มาหาให้ได้หาวัดนี้ให้ได้
จ้ะ
ครับครับ
ถ้าอาจารย์อยู่วันนี้สิแก้เพิ่นได้
เพิ่น แม่นว่าซอยสิซอยเพิ่นได้
สิซอยเพิ่นได้
จักสิซอยทางใดก็บ่รู้คือกันบ่รู้
คล้ายๆกับว่าคันเพิ่นมาถึงวัดนี้เนาะมากราบนมัสการพระอาจารย์เราอาจสิมีโชคไปจังซี่เด้เนาะอาจารย์เนาะ
แม่น แม่น
ความหมาย
มีโชคนำ
มีโชคมีลาภ
มีโชคนำสิ
เพิ่นถูก
ครับ
รักษาเพิ่นได้นำ
แม่นเพิ่นถูกของ
อืมครับครับ
สิถือไอ้
แล้วส่วนเด็กน้อยแหมไปเฮ็ดจั่งใดเด็กน้อยซั้นนี่
อืม
เป็นเบิดครอบครัวแหมเนาะ
อืม
บ่น่า
อาจารย์ อาจารย์รดน้ำมนต์ให้แล้วแม่นบ่
รดน้ำมนต์ให้แล้ว
จ้ะ
แล้วก็เอาอันนี้ให้ผู้ละอันผู้ละอันมื้อหั้น
โอ้อันที่อาจารย์เอาให้พวกผมมื้อนั้นนี้เนาะครับ
ให้แม่น แม่นแม่นให้เพิ่น
จ้ะ
กันได้ซุอย่างนั่นนะ เพิ่นถ่ายรูปมาเพิ่นก็บอกว่า เข้าตั้งแต่นี้ไปเข้าแล้วก็สิบูม
โอ้สาธุสาธุให้เขาเนาะอาจารย์เนาะ
บัดนี้ สิสำเร็จ สำเร็จเบิดซุอย่างสิสร้างหยัง
จ้ะ
เดือนสี่มีนากับเมษาวัดนี่สิแตกเลยว่าซั่นเขาบอก
ปังปังสามตัว บนล่างมือ
คนสิบูมหลายสิบูมหลายว่าซั่นวัดเฮาน่ะสิบูม
ครับสิบวมหลาย
ก็เลยถามเลาซั่นได้ถามผ่านเพิ่นใน ไลน์ น่ะเพิ่นบ่เว้าเดะ
โอ้ครับ
จ้ะ
ถามเพิ่นเพิ่นใน ไลน์ เด้อมื้อหั้น
โอ
อืม้ โอ้อาจารย์ถามเพิ่นในไลน์ติครับบ่แม่นเพิ่นมาเว้าให้อาจารย์ฟังนี่ติ
แม่น บ่ ให้แม่นี่เลาเป็นสื่อให้ซั้นเดะเบิ่งหั้น
โอ้ครับครับครับ
โอ้
ไลน์ พิมพ์ถามเพิ่นใน ไลน์ นั่น
อืม
วันนี้เพิ่นก็ได้ตัวเดียวกับของเราเด้อขึ้นบอร์ดอยู่
คุยกันเด้อบาดนี้
จ้ะ
เด้อเด้อแม่เด้อ
ค่ะกราบลาแล้วค่ะเพิ่นถามว่ามีต้นโพใหญ่ไหมเพิ่นว่าใช่
จ้า
<laughs> ใช่ให้เพิ่นเบิ่งแล้วค่ะ
อา เอา
เพิ่นว่าคือเพิ่นเห็นว่ามีต้นโพนำอยู่ติดกับศาลาเพิ่นว่าค่ะนะ
อ๋อ
กราบลาแล้วกราบลาแล้วค่ะ
สาธุสาธุโยมแม่
ค่ะ
เอาก็ให้อั่นโยมพ่อเพิ่นให้ช่วยบารมีเพิ่นช่วยนำ
ค่ะ
คันเพิ่นว่าสิได้เฮ็ดได้สร้างอะเนาะ
ค่ะได้เพราะว่าท่านมีบารมีพระรูปนี้ท่านปฏิบัติดีเพิ่นเนาะ
สาธุ
เลขนี่เข้าหลักขน้อยเป๊ะเลย จะมีเจ็ดมี มีเก้า มีแปด
อืม
เลขขน้อย รักเลขอะ
อืม
อันหลวงหลวงปู่มีอย่างก็ไล่ล่ะค่ะแล้วก็จะปรึกษาเพิ่นให้ค่ะ
เลขเข้าเป๊ะเลย
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวจะไลน์ถาม
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
ก็ว่าห้องก็ มันก็ตัวเดียวกับห้อง
ค่ะ
พอแล้วเนาะ
ค่ะตัวเดียวกันของเพิ่นเจ็ดเก้า
อ่าตัวเดียวงวดก่อน
เอาสาธุเฮ้ย
สาธุสาธุแม่
อย่าได้สร้างอย่าได้สร้างน้ำใจ
โอ้ให้วัดแตกคือมันเบาเด้อค่ะพระอาจารย์
ฮะ สาธุ ให้ได้วัดแตกคือจังเพิ่นว่าละ
ค่ะ ให้สำเร็จทุกอย่าง
เพิ่นมาโดยบ่รู้จักกันเนาะ
โอ้ให้แตกคือจังเพิ่นว่าเนาะ เอาพี่น้อง เอฟ ซี ก็ฟังไว้เด้อครับ
เพิ่นท้วงเบิดซุอย่างเพิ่นก็ถือของมาเบิดนั่นหัวก็ย่างได้น่ะ
อืม
เบิ่งเด็กน้อยหนูย่างได้สามมื้อแล้วน่ะยังแข็งแรงเลย เขาบ่ได้ป่วยเนาะเขาเป็น
เอาส่งส่งเป็นธรรมดาแล้วส่งยางส่งหยังก็ได้เด็กน้อยเนาะจ้ะ
แม่น ให้ดั้นด้นอ้อมมาหาวัดนี้โดยเฉพาะเนี่ยเอา
โอ้ยเนาะว่าแล้วก็เป็นสิ่งที่แปลกเนาะ
ว่าพระองค์นี้สิซอยได้ซอยได้เนี่ยก็คือหัวก็ นั่นซั่นดอกคือบ่มีวิชาอาคมอิหยังก็ว่า
จังใดจังบอกมาหาอาจารย์ติ
ต้องมาให้ได้
ครับโอ
ต้องมา
้
ให้เพิ่นเฮ็ดให้ได้
วัดนี้ล่ะติ
แสดงว่าเพิ่นเห็นว่าอาจารย์สิเป็นผู้มีบุญญาบารมีเนาะสิซอยเพิ่นได้เพิ่นเป็นผู้เล็งเห็นเนาะ
เพิ่นก็เพิ่นก็ว่าพระอาจารย์องค์นี้ปฏิบัติดีปฏิบัติได้ว่าซั่น เพิ่นบอกแนะนำมาแบบนั้น อันนี้ เจ้าของก็งงแหล้วเนาะบ่รู้จักเรื่องจากราวเพิ่นก็มาเว้าขึ้นเองเจ้าของก็งงแหละ
ครับ
ค่ะ
เพิ่นก็ดั้นด้นมาหาเองจะว่าอยู่ไสดั้นด้นมาหาจนได้เนาะ วัดบ้านคอนเลียบมีต้นโพใหญ่มีปู่ชีปะขาวว่าซั่นต้องไปวัดนี้ให้ได้
วัดกับวัดน้อยๆเป็นวัดบ่ใหญ่บ่
ครับ
วัดร้าง
ดังซ้ำติ
เพิ่นบอกว่าวัดร้างมาเก่าก็แม่นอีหลี
ค่ะ
ก็ร้างมาสองปีแล้วล่ะก็หัวเขามาอยู่ เพิ่นก็บอกซุมนั่นแม่เพิ่นบอกว่าพระองค์นี้เพิ่นหัวเขามาอยู่ฟ้าวไปหาเพิ่นเด้อว่าซั่น
ค่ะ
ไอ อาจารย์ไอ้เมื่อไป เมื่อวันพระ ที่เอามาได้นั้น มีมีคนมา เอาน้ำอาจารย์หลายบ่จ้า
ก็มีแต่โยมพ่อโยมพ่อเพิ่นมาสี่ห้าคน
มีคนมานั่ง
โอ้เพิ่นก็มานั่งนั่งสี่หาคน
เพิ่นก็นั่ง
ทำพิธีทำพิธีวันพระอันบ่อาจารย์ครับ
แม่นวันพระสี่สามทุ่มกว่าๆมื้อลอยกระทงน่ะสามทุ่มกว่าๆเฮ็ด
ครับผม
ทำพิธีพอเห็นตัวเลขแล้วเพิ่นล่ะเพิ่นจะค่อยเข้าไปเพิ่นก็นั่งอยู่ไกลไปเฮาสวดอยู่พุ่น
อ๋อจ้า
เห็นตัวเลขแล้วเพิ่นก็จังค่อยไปเบิ่ง
อืม
กัน
ไอ จุดนี้เอาสองเที่ยนี่ที่เนาะอาจารย์
แม่นสองเที่ยนี่เจ็ดห้าคักๆว่ามันหนึ่งเจ็ดห้า
จ้า
โอ้หนึ่งเจ็ดห้าเห็น
หนึ่งเจ็ดห้างวด
แม่น
อยู่นี่แม่น
วังหัน
กันนี่
บ่อาจารย์
จ้าแม่น
แหละนั่นแหละ
ที่มาถ่ายถ้ำไปอันบ่ที่เขียนไว้บอร์ดบ่อาจารย์หนึ่งเจ็ดห้าครับ
แม่นที่เขียนไว้บอร์ด
ครับ
กระจุดนี้เนาะค่ะ
นั่นล่ะ จุดนี้ล่ะ แต่ก็งวดนี้ก็เอาจุดนี้คือเก่าเพราะ
งวดนี้ก็งวดที่สอง
เห็นตัวใดครับอาจารย์ ที่เพิ่นได้
ก็ได้ มันเป็นมันเป็นสามตัวก็มีสองตัวก็มี
ครับ
จ้า
สามตัวนี้เพิ่นเห็นห้าสี่เจ็ด
ห้าสี่เจ็ด
ห้าสี่เจ็ดอันนี้เป็นสามตัวเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น กับที่ชัดๆก็คือเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดเก้าเด้อชัด
เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดเก้าที่อาจารย์ครับที่ชัดที่สุด
แม่น
เจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้า
แม่น ซื้อเฮาก็กลับเอาตัดเล่นน้ำ
ครับตัดเหรียญนำเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เขียนไว้แคปไว้จดไว้ครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบอร์ดอยู่อาจารย์เพิ่นเขียนไว้บอร์ดอยู่ครับ
อันนี้เลขธูปนั่นก็หกสองเจ็ด
หกสองเจ็ด
แม่น
เลขทูป
เลขทูป
เลขสิบ่หนีเจ็ดเลยนะ
โอ
ติดเจ็ด้ทุกงวดตัวนี่
ติดเจ็ดทุกงวดเลยนี่
นี่เจ็ดตลอดท่านอาจารย์ครับ
มีเจ็ดตลอด แต่ว่าเจ็ดเก้านี่ชัดขนาด
อืม
เจ็ดเก้ากับเจ็ดหนึ่งชัดหลาย
เจ็ดเก้าชัดติ
แม่น
สามตัวมีตัวใดนะครับครับพระอาจารย์ครับ
ห้าสี่เจ็ด
ห้าสี่เจ็ดเนาะสามตัวครับ
แม่น เป็นเลขนั่งเอาตัวนี้กับ
เลขนั่งเอา
เลขธูปนั่นหกสองเจ็ด
เลขถูกหกสองเจ็ด
เออ
เลขนั่งเอาห้าสี่เจ็ด
แต่ว่าชัดๆนั่นคือเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดเก้า
ที่ชัดที่ที่สุดคือเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดเก้าที่อาจารย์ครับ
แมนแมน
พี่น้อง เอฟซีก็ฟังไว้เด้อเดี๋ยวสักพักหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดเก้า
หลังจากที่กราบนมัสการพระอาจารย์เพิ่นแล้วก็สิพาพี่น้องไปเบิ้งอยู่บอร์ดครับ เดี๋ยวค่อยไปเบิ้งครับตัวเลขเนาะครับเนาะตอนนี้ก็คุยกับพระอาจารย์เพิ่นสักพักก่อนครับ โอ้ เมื่อนั้นก็มีญาติโยมเพิ่นมาเฮ็ดมานั่งนำอยู่ที่อาจารย์ครับ
มีมี
โอ้
คืนวันเดือนเพ็ญน่ะสิบสองน่ะ
คืนวันเดือนเพ็ญ
อ่า
ต่องวดเนาะอาจารย์เนาะอันนี้ต่องวดเลยดินี่
แม่นตองวด มันกัมันก็ตรงกับเจ้าของฝันตองวดพอดี
โอ
ฝันว่าได้ไปจับกบบัดน่ะ
้ โอ้พระอาจารย์กับฝันคือกันนี่ครับ
แม่นฝันได้จับกบปัดมาเอามาเอาเลขก็ได้ตัวนี้ละเจ็ดเก้านี่ละ
โอ้ฝันว่าได้จับกบโอ้จับจับกะตีเป็นเจ็ดเก้ามันว่าพระอาจารย์ครับ
แม่น แม่นจับตีเป็นเจ็ดเก้าเลยล่ะ
โอ้มาเข้ากับนิมิตอีกเนาะมาเข้ากับนิมิตฝันพร้อม
แม่น
ห้าสี่เจ็ด เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าบอกค่ะอาจารย์
แม่นเจ็ด
เจ็ดเก้า
เก้าหนึ่งเก้า
เก้า
หนึ่งเก้า
เจ็ดเก้าหรือเจ็ดหนึ่ง
โอ้เจ็ดหนึ่ง
อ่า เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดในเจ็ดหนึ่งลงนั่น
เจ็ดหนึ่งลงน้ำแม่
หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งเก้า เจ็ดหนึ่งเลขทูบตัวใดค่ะ
เลขทูปมัน หกสองเจ็ด
หกสองเจ็ดเลขถูก
ซ้ำนี่ล่ะจนฮอดมือเลขออกพุ่นล่ะบ่มีเปลี่ยนคือบ่คือวังหนึ่งหั่นล่ะ
มันมีเปลี่ยนเนาะอาจารย์เนาะ
วังหนึ่งหั่นก็ปล่อยแต่วันที่สี่พุ่นเด้โยมแม่แห่งหมามื้อวันที่นั่นเอง
เออมา มาทราบไปที่อาจารย์ครับ
เลขทูบหกสองเจ็ด
แม่น
นี่เด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ตัวเลขครับ ตัวเลขสำหรับวัดโพธิสมพรบ้านคอนเลียบครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ
ปล่อยไปในหลายกลุ่มบัดปล่อยไปหนึ่งหกน้ำบัดน่ะถึงทั้งล่างทั้งบนมื้อนึงหั่นน่ะ
อืม
นิมิตได้เมื่อวันงวดสุดท้ายบอกค่ะอาจารย์
แม่นมันมาจากไหนบุหนึ่งหกได้ปล่อยไปเพิ่นถึงอีหลีวันนี้แม่
อืม
อ๋อโทษเด้อ อ๋อทั้งนี้เบิ่งน้ำเด้อพี่น้องเดี๋ยวรอสักพักเอา
พระอาจารย์เน้นตัวใดมากตัวใดเป็นพิเศษบ่จ้ะ
เจ็ดเก้ากับหนึ่งกับเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดเก้ากับเจ็ดหนึ่งเนาะ
แม่น
เจ็ดเก้า
เลขปีนี้มันสิออกอยู่เลาะนี่ละติ
มีแต่เจ็ดตัว
ทั้งงวดเบิ่งหักเจ็ดทั้งล่างทั้งบนเนาะ
นี่
จ้ะ
มาทั้งล่างทั้งบน
เอาพี่น้องก็เขียนไว้แคปไว้เด้อครับตัวเลขชุดนี้ครับที่วัดโพธิ์ศรีสมพรบ้านค่อนเลียบครับ เป็นเลขนั่งสมาธิก็ ห้าสี่เจ็ดน้อยจานเนาะ
แม่น
เลขนั่งเอา
เน้นๆก็เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดเก้านี่เป็นเลขฝันเนาะจานเนาะ
บ่เลขนั่งเอา
โอ้เลขนั่งเอาคือกัน
ที่มันที่มันแจ่มนะที่มัน
โอ้มัน
ครับอ
แจ่ม
แจ่มก๋ว่าแจม
อที่ชัดเจนที่มันแจ
ที่มันชัดเจน
เลข
มครับ
นะ
เจ็ดกับเลขหนึ่งกับตัวเดียวกันนั่นเพิ่นก็เลยมาเอาหนึ่งเก้าเขานะ
อืม
ครับครับเลขนั่งเอากับห้าสี่เจ็ดครับกับเจ็ดเก้าครับ
เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งเอาพี่น้องกันนี่แหละครับเลขว่ากี่หาง
เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่ง ที่ตัวเด่นชัดนะคะ
งวดเพิ่นนั่นก็เข้าทั้งล่างทั้งบนนั่นล่ะปล่อยให้เพิ่นไปก็ก็ไคแน่อยู่
ครับงวดที่ผ่านมาที่ที่ขึ้นบอร์ดให้ก็มี หนึ่งห้าเจ็ดที่น้อยจานเนาะ
แม่นแม่นหนึ่งเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
สำหรับ
เอ้ยหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า
โอ้หนึ่งเจ็ดห้าดิครับ
หนึ่งเจ็ดห้า
ผมก็จำบ่ได้คือกัน
หนึ่งเจ็ดห้าแล้วก็เพิ่นก็ซื้อตัดเอาตัดสองตัวนำซื้อกลับไปก็มันก็ถือ
ครับ อันนี้พี่น้องก็ไปตัดเอาได้ครับห้าสี่เจ็ดเนี่ยครับ ซื้อขึ้นซื้อลงเอาครับตัดเอาครับบนล่างครับ เขียนไว้แคปไว้เด้อครับพี่น้องอันนี้คือตัวเลขที่วัดโพธิ์ศรีสมพรบ้านคอนเลียบครับ
วัดบางหันก็
งวดวันที่หนึ่ง ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เขาทั้งบนทั้งล่างว่าซั่นอาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นส่ง ให้พวก เอฟ ซี เนาะค่ะ
แม่นที่ในหลายกลุ่มมันมีหลายกลุ่มอยู่
ได้กลุ่มของอาจารย์ครับ
ค่ะ อาจารย์เพิ่นมีไลน์กลุ่มของเพิ่นเพิ่น
เอาขอเด้อพี่น้องให้ทั้งนี้เพิ่นเบิ่งนำกัน โอ้ยเนี่ย
มันอ่อน
คุณพนิดาสวัสดีครับคุณหนิงสวัสดีครับคุณธนพรสวัสดีครับ ขอบคุณเด้อครับพี่น้องที่เขามา
จับตา
เราบ่รู้ดอก
จับตาให้ดีเด้อค่ะ
เพิ่นยังดันต้นมาหาเราจั่งใดบุซอกแซกมาจั่งใดบุมาพ้อ
อย่าลืมเขียนไว้แคปไว้เด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็ได้
ว่า เทวดาอยู่นี่หลายเพิ่นฮัก
ฉันหักอาจารย์
เทว แม่นเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังมาซอยหลายเพิ่นสิมาซอยหลายเทวดาอยู่นี่เพิ่นบอก
จ้ะ โอ้ สาธุ
เทวดากับปู่ชีปะขาวเฮาอยู่นี่ล่ะ
จ้ะ
เพิ่นสิซอย ปู่ชีปะขาวยังอยู่นี่อยู่ที่แรกนึกว่ามันเราบ่อยู่
โอ้นึกว่ามีแต่รูปเหมือน
แม่น แต่ว่าอยู่จุ่มศรีเราบ่อยู่
อืม
นี่เพิ่นบอกว่า เพิ่นบอกมาแต่ปุ่นเพิ่นบ่รู้จักเด้นะนี่เพิ่นเพิ่นไปไป ไป พระแท่นก่อนแม่นบ่ล่ะไปปู่ใน
จ้า
โอ้เพิ่นเพิ่นไปวัดพระแท่นมา
เฮาก่อน แม่นแล้วเพิ่นก็ไป ไปนำหาปู่ชีปะขาวอยู่วัดไอ้กุดแห่บ่มี วันนี้เพิ่นว่าสิไปอั่น จุ่มศรีปู่เพิ่นบอกว่าบ่ต้องไปจุ่มศรีเพิ่นบ่อยู่เพิ่นบ่ได้อยู่หั่นบ่แม่น
โอ้ค่ะ
อืม
ที่ไปอั่นวัดกุดแห่เพราะว่าแต่ก่อนเพิ่นเคยไปอยู่หั่นว่าซั่น
จ้าจ้า
ค่ะ
แต่ก่อนเพิ่นไปอยู่หั่นบัดนี้เพิ่นบอกให้มาพี่
โอ้
ให้เป้ามาหาพระองค์นี้ที่มีต้นโพ ใหญ่ แล้วก็มีปู่ชีปะขาวอยู่หั่น
จ้า
เพิ่นสิช่วยได้ว่าซั่น ช่วยหยังได้ล่ะแม่ลูกคือบ่มีวิชาอาคมอิหยังซั่นดอกว่า เพิ่นก็บ่รู้คือกันแต่ว่าเพิ่นต้องให้มารดน้ำมนต์ให้มาช่วย
อืม
เพิ่นก็ถามว่าถามชาวบ้านเพิ่นก็ถามมันไปหยังเพิ่นไปเอาเลขนำเพิ่นติว่าซั่นนะ เพิ่นถาม มาจั่งใดจู่โจมมาจั่งใดบ่รู้คือกัน
โอ้แปลกเนาะอาจารย์เนาะ
แปลกตัวผู้เพิ่นเว้าขนหัวลุกเบิดเบิดก็ พากันโอดอวยเบิดแม่เนาะ ก็งงคือกันน่ะ
อืม เพิ่นก็อัน เพิ่นก็ไอ้มาแบบบ่รู้จักหยังถามทางมา
บ่รู้จักบ้านเฮาอยู่ไสต้องถามทางว่าบ้านคนเลียบเท่านั้น
โอ้ค่ะ
แล้ว หมอเทวดารู้ได้จั่งใดว่าบ้านคนเลียบอะ
เพิ่นอยู่ไสเพิ่นคือรู้
เพิ่นอยู่ไสเพิ่นคือรู้
โอ
มีต้น้โพธิ์ใหญ่มีปู่ชีปะขาว
อืม
ส่วนผู้ใหญ่อยู่ติดกับศาลาที่ว่า
แม่นอยู่ติดกับศาลาเพิ่นก็ยังเว้าอยู่มื้อหั้น
โอ
มีปูชี้ ปะขาว
เพิ่นมานำหาปู่ชีปะขาวพร้อมเนาะอาจารย์
แม่น แล้วก็ว่านำหาพระองค์นี้ว่าซั่นว่า พระองค์นี้เพิ่นมาอยู่ใหม่ต้องไปหาเพิ่นให้ได้ว่าซั่น
อืม
เอ้าเว้าก็งงเนาะเจ้าของก็ตื่นๆอยู่เด้บ่รู้เรื่องรู้ราวเนาะ
ครับอืมเป็นเรื่องแปลกเนาะ
มันก็เรื่องแปลกๆเจ้าของก็บ่ได้มีวิชาอาคมหยังเนาะเพิ่นก็เพิ่นก็เบิ่งมาเองจั่งซั้นว่าพระองค์นี้ สิเฮ็ดได้ว่าซั่นเอ้า
สิซอยได้
สิช่วยได้ว่าซั่น
สิซอยแก้
ช่วยแนวใดเนาะลูกก็บ่มีวิชาอาคมหยังเนาะซั่นดอก
จ้ะ
อืม
มีแต่สวดมนต์เช้าสวดมนต์แลงทำวัตรเช้าทำวัตรแลงเท่าแล้วซั่นดอกว่า
ก็ปฏิบัติพระ
อืม
ก็ปฏิบัติเอา
อาจารย์ปฏิบัติได้นะ
กับพาเฮ็ดพาสร้างเท่านั้นแหละ
จ้ะ ก็ขึ้นเสาไว้เรียบร้อยแล้วนะจ้ะพระอาจารย์
ถึงเรียบร้อยแล้วเด้
แต่ก็ไอเสียไว้ก่อนสิสร้างกุฏ
สร้างกุฏก่อน
พระอาจารย์ก่อน แล้วก็จัง กุดพระอาจารย์เสร็จแล้วจังค่อยสิได้ขึ้นศาลาเนาะจ้า
แม่นจั่งค่อยสิได้ขึ้นศาลาบัดนี้ที่แรกว่าสิเฮ็ดศาลาล่ะบัดนี้ พระครูใหญ่เพิ่นก็มาทั้งเจ้าคณะตำบลทั้งเพิ่นก็มาหลายองค์
จ้า
เพิ่นก็มาช่วยเพิ่นก็ฮักเด้นั่น
จ้า
อืม
ว่าเราเป็นคนเฮ็ดคนสร้างเพิ่นก็ฮัก
อืม
ครับจริงๆแล้วก็ผมก็ผ่านมาแถวนี้หลายปีก็ว่ามีพระอยู่เนาะครับอยู่นี่
แม่น
ก็ถือว่าโชคดีอยู่ที่พระอาจารย์ได้มาจำพรรษาอยู่นี่
เพิ่นก็ว่าสิได้มาเฮ็ดมาสร้างให้เพิ่นล่ะแต่มันก็ก็ถามเพิ่นอยู่หม้องหั้นว่า มันสิสำเร็จบ่ที่สิเฮ็ดสิสร้างสำเร็จว่าซั่นน่ะ
อ๋อครับครับ
สำเร็จคัก แล้วก็ สิแตกพร้อมวัดนี้สิแตกพร้อม
อืม
มีนาเมษา
เดือนมีนาเมษา
มีหน้าเมษาสีแตกอย่างใหญ่เลยเนาะ
แม่น แม่น
ปีหน้าปีหน้า
ปีนา
อีกเดือน
บ่กี่เดือนนี่ล่ะ
เออ แล้วก็เพิ่นก็บอกอยู่เดะน่ะว่าก่อนปีใหม่ว่าบัดเราสิบูม
โอ้เพิ่นบอกก่อนปีใหม่วัดเฮาก็สิบูมที่อาจารย์ครับ
แม่นก็ยังว่าพอถ้าพอทำพิธีบวงสรวงแล้วก็ งวดบวงสรวงก็ไอ้ก็ได้เจ็ดสามหกแม่นบ่งวดนั้นน่ะแต่ว่ามัน
ครับ
จ้า
ก็บ่เป๊ะปานใด
จ้า
พอมารอบสองนี่นั่งเอาเนี่ยก็ได้เป๊ะเลยนี่
ครับ
จ้า
หนึ่งเจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดห้าห้าเจ็ด
จ้า
นั่งเอาเนี่ยนั่งเอางวดแรกมื้อนึงหั่นมีงวดที่สองนั่งเอาอีกนั่น
ครับ
อืม
อันนี้เลขนั่งเอาเด้อพี่น้องเอาเบิ่งเอาแคปเอาครับ
นี่พระอาจารย์เพิ่นนั่งเอา
ครับเลขนั่งสมาธิครับ
นี่เป็นเทียเป็นเป็นงวดที่สองเด้อจ้า
เป็นงวดที่สอง
งวดแรกก็ เจ็ดหนึ่งห้าบ่
หนึ่งเจ็ดห้า
หนึ่งเจ็ดห้าเนาะค่ะ ห้าเจ็ดเนาะที่มันออกเนาะค่ะ
แม่นห้าเจ็ด
จะตัดออกมาก็เถอะจะตัดไว้หมดแล้วเนาะ
ห้าเจ็ดล่างค่ะ
ก็ตัดไว้เบิดแล้วก็เพิ่นกลับเอา
แมน
ซื้อเลขก็กลับเอา
จังหวัดนี้ก็ได้ ห้าสี่เจ็ดแล้วก็เจ็ดเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเนาะค่ะ
ให้เพิ่นเบิ่งหันเพิ่นก็ได้ทั้งล่างทั้งบนอยู่บ้านเฮาก็ได้ทั้งล่างทั้งบนน่ะก็ได้ผู้ละหมื่นอยู่
จ้า จ้าโอ้ยดีใจนะอาจารย์
แต่ว่าคันบ่อั้นได้หลายคำว่าเนื้อหันเจ็ดห้าห้าเจ็ดคันบ่อั้นได้
โอ้อัน
เกือบ
เลขอันลอตเตอรี่กับว่ายัง
บ่ยัง
ซื้อบ่ทันซื้อบ่ได้
ชนดายุงชินครับขอบคุณเด้อครับคุณชนดาครับ คุณสุดใจ นิ่มประกรณ์ครับขอบคุณครับ
เน้นเน้น น้ำเย็นมาให้หลวงพ่อโยมแม่เพิ่นแหน่
โอ้ยบ่เป็นหยังอาจารย์บ่เป็นหยังเด้อครับ
มันร้อนมันร้อน
เอาพี่น้องแคปไปเขียนไว้เด้อครับตัวเลขเอาไปเป็นแนวทางได้ครับ หรือสิไปหยิบ จับลอตเตอรี่เอาไว้ก็ได้ครับไปหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้
ตอนนี้สี่เจ็ดเจ็ดสี่หายาก
โอ
เอา
น้องมีโชค
้
อืมมันถือลอตเตอรี่อื้อ
เอฟ ซีก็ จำเอาไว้เด้อค่ะว่า
ขนาดได้
พระอาจารย์เพิ่นก็เว้าว่าเดือนมีนาเมษาวัดนี้สิแตก เอฟ ซี จำไว้เด้อค่ะจำเอาไว้อย่าลืม
ไว้ตามไปเรื่อยๆเด้อโยมพ่อโยมแม่
ตามไปเรื่อยๆ
ก็เป็นคือจั่งเพิ่นว่า
เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิให้ไปเรื่อยๆก็ งวดวังหันอยู่อยู่หม่องต้นโพนี่พระอาจารย์เพิ่นก็เข้าไปแล้วเนาะห้าเจ็ดเนาะค่ะ ห้าเจ็ดหกหนึ่ง เข้าทั้งบนทั้งล่าง งวดที่ผ่านมา อยู่อยู่ภูมินี่อั่นหม่องหม่องต้นโพนี่
น้องมีโชคบอกว่า
ครั้งที่สองนี่เนาะค่ะ
แม่นครั้งที่สอง
สี่เจ็ดเจ็ดสี่หายากแล้วอาสัน
ครั้งที่สอง
เอาพยายามหาเบิ่งเด้อครับ บางที่อาจจะได้จักใบสองใบครับ
หายากแล้วว่าซั่น
นี่ล่ะ เฮาได้ไว้บันไดก็ไป ดังถูกเลขดังเพิ่นโอ้
ครับก็แปลกเนาะอาจารย์เนาะ
แปลก เนี่ยตนญาติโยมมึงหันซื้อบ่ได้หลายแต่ใครเนี่ยเพิ่นบ่ได้หนึ่งหกหกหนึ่ง ห้าเจ็ด
ได้ ได้อัน ทั้งบนทั้งล่างมันก็ขึ้นโป่งอยู่
แม่น
ค่ะนี่คือเลข
ห้าเจ็ดห้าครับถ้ามาตัดก็โอเคนะครับมาตัดเสือคือว่า
วัด โพธิสมพร บ้านค่อนเหลี่ยมเนาะค่ะ
เป๊ะครับ วันนี้กับพี่น้องไปตัดเสือด้วยครับ
พระอาจารย์เพิ่นนั่งเอาก็ได้ห้าสี่เกตเนาะค่ะ
ตัดเอาสับเอาครับ
ที่เพิ่นเห็นชัดที่สุดก็คือเกตหนึ่งเกตเก้าเนาะค่ะ
แต้มเดียว
เครื่องล่างเครื่องบนแล้วมันหันก็ได้
แล้วก็มีหนึ่งเก้านำเนาะค่ะ
อ๋ออยู่กรุงเทพคุณเอาน้องมีโชค
พระอาจารย์เพิ่นก็ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเนาะค่ะ
หาก็ได้แล้วหายากแล้ว
สร้างศาลาหลังบักใหญ่ ยังขาดทุนทรัพย์หลายเนาะค่ะ ถ้าพี่น้อง เอฟซี
เจ็ดสี่
เฮามี
พยายามหา
จิตศรัทธาที่อยากร่วมสร้าง
ใจกันเนาะ
ร่วมทำบุญนำพระอาจารย์เพิ่นกะ
เอา
เบอร์โทรพระอาจารย์
สีมาล่ะบัด
ตอนนี้แอดก็สิถือโอกาส
กับ บัญชีก็อยู่
กราบลาพระอาจารย์แล้วก็สิลาพี่ลาน้องเข้าตรงนี้คือกันนะครับเด้อเอาเดี๋ยวกราบลาพระอาจารย์ด้วยกันครับ
ทางขากนี่เด้อค่ะพี่น้อง เอฟซี เบิ่งเอาไว้จดเอาไว้เด้อค่ะหาแท้อยากมาซอยบุญพระอาจารย์คนละบาทสองบาทเนาะค่ะ
ลาพระอาจารย์ครับ
สาธุสาธุ
ค่ะนี่ก็คือศาลาเสาศาลาที่พระอาจารย์เพิ่นสีสร้างเนาะค่ะ ซึ่งขาดทุนทรัพย์หลายค่ะ ศาลาหลังบักใหญ่มีแต่เสาสากหลากอยู่นี่ค่ะ ยังบ่ทันได้มีคานมีอีหยังค่ะ วัดก็เป็นวัดน้อยๆมีพระอาจารย์อยู่ องค์หนึ่งกับ เณรองค์หนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นก็มีใจอยากเฮ็ดอยากสร้าง เนาะค่ะ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี อยากมาร่วม สร้างทำบุญนำพระอาจารย์ก็ สามารถส่งมาทำบุญนำอาจารย์ได้เด้อค่ะ คนละห้าบาทสิบบาท หมายเลขบัญชีหมายเลขโทรแอดกะถ่ายให้เบิงลงให้เบิงแล้วเด้อค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี อยากทำบุญนำพระอาจารย์เพิ่นกะ โทรมาหาพระอาจารย์เพิ่นโดยตรงเลยค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็ได้ นี่ค่ะคือเลขของวัด บ้านคอนเลียบเฮาเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้ เลขกะบ่หลาย คู่หลายหางดอกค่ะ ตัวที่พระอาจารย์ว่าเห็นชัดที่สุดก็คือเจ็ดเก้า กับเจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้านี่แหละค่ะ คือเลข พระอาจารย์นั่งเอาอยู่ที่ต้นโพธิ์ใหญ่ในวัดนี่แหละค่ะ ซึ่งงวดที่แล้วก็เข้าหนึ่ง เจ็ดห้าเนาะค่ะ ถ้าตัดเลนก็ได้ ตรงๆเนาะค่ะเจ็ดห้าห้าเจ็ด งวดวันที่หนึ่งท่านว่านี่ก็ พระอาจารย์นั่งเอาก็สิ ได้ ห้าสี่เจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เลขธูป หกสองเจ็ดนี่แหละค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ แม่น้อยก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเอาไว้คลิปหน้าเฮาก็จังค่อยมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะ แม่น้อยก็สิพยายามไปตามหาตัวเลข เพื่อเป็นสะพานบุญให้กับพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเนาะค่ะ วัดใด ที่เลขเคยถือเคยแมนแม่น้อยก็สิพยายามไปตามหามา ลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้เบิงได้ตามกันเนาะค่ะ มื้อนี้แม่น้อยก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ